Madame 44 และป๊อปณัฐนทนะครับผมเอาละครับ ทั้งสองทีมนะครับบนเวที The Winner Is กับเพลงที่ 2 ของพวกเขาแล้วนะครับผม ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะครับ จะเริ่มที่ Madame 44 นะครับ Conga เชิญครับ
Come on, shake your body, baby, do that conga. No, you can go closer any longer. Come on, shake your body, baby, do that conga. No, you can go closer any longer.
Everybody gather round and let your body feel the heat.
Come you only if you can dance. Let the music move your feet. Move your feet. It's the rhythm of the island, and I sure can some sweet. If you want to do that conga, you got to listen to the beat. Come on, shake your body, baby, do that conga. No, you can't go closer any longer. Feel the rhythm, the getting stronger. Don't look at it, do that conga beat.
Feel the fire of desire as you dance the night away. Yeah.
'Cause tonight we're gonna party till we see the break of day. Yeah. Better get yourself together and on what you got. When the music hits your system, there's no way you're gonna stop. Come and shake your body, come on, come and shake your body, woo! Come and shake your body, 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 baby, do that conga.
เซ็กซี่มากๆอ่ะนั่นคือ Madame 44 กับ Conga นะครับ มาถึงหนุ่มคนนี้ครับ ป๊อปกับคิดถึงจังเลย เชิญครับ
ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลย พ่อเอ๋ยน้องเอ๋ยจะรู้หรือเปล่า ตั้งแต่วันนั้นจนถึงบัดนี้ หัวใจของพี่เรียกหาเจ้า ทั้งเย็นและเช้า ขอเธอคืน จึงหยิบเอารูปที่เธอให้ไว้ มาดูที่ไรหัวใใจ สะอื้น พี่กลัวไอ้หนุ่มอยู่ข้างหลังมาตื้อน้องนางควันยืน พี่จนต้องฝืนยืนร้องไห้ โทรมา กรุงเทพเที่ยวหางานทำตากแดดหน้าดำพี่ทนทำไป ทั้งงานรับจ้างทุกแห่งหนเป็นเพราะความจนอยากเห็นใจ หวังเก็บเงินไป แต่งกับเธอ จงรอพี่ก่อนขอวอนเธอน้อง อย่าให้พี่มองเพราะน้องนะ พี่รักเนื้อนวลอย่างสุดซึ้ง คิดถึงพี่บ้างหรือเปล่าเธอ ส่วนพี่สิเพ้อคิดถึง อย่างแรง
มันมากทั้งคู่เลยนะครับ นี่คือ Madame 44 กับคุณป๊อปนะครับ เป็นหน้าที่ของ 101 โหวตบน W นะครับ เชิญโหวตครับ 101 คนบน W ทำหน้าที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอดูคะแนนครับ 40 ต่อ 61 นะครับ 61 ต่อ 40 ใกล้กันเหมือนกันนะ ผมขอดูเงินครับ และนี่คือข้อเสนอของ The Winner Is ในรอบนี้นะครับ เงินสด 100,000 บาทจากธนาคารกรุงศรีนะครับ เป็นเงินสดที่มาพร้อมกับคำถามง่ายๆครับ คุณคิดว่าคุณพร้อมไหม ที่จะเป็นเจ้าของเงิน 10 ล้านบาทป๊อปครับ
ผมพร้อมมากๆครับสำหรับรอบนี้ครับมั่นใจครับว่า รอบนี้อยากให้พี่ปุ้ยเอาเงินกลับบ้านเลย
เขามั่นใจมากเลยนะครับงั้นผมถามมาดาม 44 บ้าง คุณทั้ง 4 คนพร้อมไหมที่จะเป็นเจ้าของเงิน 10 ล้านบาทครับ
ไม่มีอะไรต้องเสียแล้วค่ะ
พี่ดึงหน้าไม่พอกันอยู่ดีปะ
ใช่4 คน
ไปหมดแล้วอ่ะ
มันได้แค่โบท็อกนะอันเนี้ยมันไม่ไหวปะ
100,000 บาทนี่กระจายกันไม่ได้เหรอครับดึงคนละข้างก่อน
พี่20,000 20,000
ขอจับก่อนนะ
เยอะเยอะ เชื่อน้อง
คิดให้ดีนะครับ
แต่พี่เคยจับเงินเยอะกว่านี้มาแล้วอะ
โอเค ในรอบนี้นะครับ เพื่อให้ทั้งคู่ทั้งสองทีมตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ เราจะมี 1 เสียง 1 คะแนนจาก 101 โหวตบน W นะครับ บอกว่าการแสดงเมื่อสักครู่นี้ของเราเป็นยังไงบ้าง ขอเชิญพี่หนึ่งณรงค์วิทย์ครับ
ขอสารภาพเลยนะครับว่าไม่รู้จะเป็นตัวช่วยให้ได้หรือเปล่าในโชว์ครั้งนี้นะครับ เพราะว่าข้างในใจผมตอนนี้มันยังทะเลาะกันอยู่เลยอ่ะ <laughs> มาดาม 44 นี่แบบเป๊ะมากนะครับ ดูพี่ซ้อมกันมาเยอะมาก ดูพี่ตั้งใจมาก
ครับ
เห็นความตั้งใจเห็นความ สู้อะครับ นะครับ ส่วนป๊อปทุกคำที่เขาร้องมาแล้วมันสื่อความหมายมันกินใจ นะครับ
ครับ
ก็ถือว่า ผมลำบากใจมาก ผมเลือกไม่ถูก
แต่ฟังจากที่พี่หนึ่งพูดพี่หนึ่งพูดมาสักขนาดนั้นนะครับ
มันยากมาก
พี่หนึ่งครับ <laughs> พี่หนึ่ง เลือกใครครับ
ผมไม่รู้ว่าตอนที่กดไปกดเพราะอะไร แต่มันมีพลังงานบางอย่างให้เรากด มาดาม 44
โอ้ เอาละครับ เอาแล้ว คุณได้1คะแนนจากพี่หนึ่งไปแล้วนะครับ แต่นั่นเป็นแค่1คะแนนจาก101โหวตบน W เท่านั้นนะครับ เอาละครับ ผมจะนับถอยหลังจาก 3 นะครับ สิ้นสุดการนับถือหมดสิทธิ์ในการหยิบเงิน 100,000 บาทก้อนนี้ 3 2 1 หมดเวลา เก็บเงินครับ ทั้งคู่ปฏิเสธข้อเสนอของเรานะครับกับเงิน 100,000 บาทนั่นแปลว่า 1 คนวันนี้ จะได้เป็น The Winner Is ในรอบนี้ และอีก1คนอีก1ทีมต้องกลับบ้านมือเปล่านะครับ และ The Winner Is ในรอบนี้ คือ ป๊อปครับ สุดยอดมาก สุดยอดมาก และนี่คือความใจถึงใจเด็ดของมาดาม 44 ครับ